เร่วพันธุ์ดีดงระแนง แหล่งรวมการเกษตร เขตกุ้งก้ามกรามรสเลิศ ถิ่นกำเนิดวงโปงลาง เส้นทางสู่อินโดจีน แผ่นดินแห่งนักปราชญ์ นี่คือคำขวัญอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ หม่องนี้คือวิสาหกิจชุมชนการแปรรูปสินค้าทางการเกษตรอำเภอยางตลาด ในนี้มีกิจกรรมหลายอย่าง คือจั่งการหาอยู่หากิน ให้พ่อแม่พี่น้องที่มาเยี่ยมยาม หาพืชผักวัตถุดิบในพื้นที่ได้มาปรุงอาหารร่วมกัน อยู่หม่องนี้เพิ่นก็พากันเฮ็ดทางด้านการเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน มีฮอดผักสวนครัว ไก่ไข่อารมณ์ดี ไก่เนื้อ KKU1 ซึ่งทางมหาลัยขอนแก่นเพิ่นได้พากันพัฒนา ให้คนที่เป็นโรคเกาต์นี่สามารถกินได้ ส่วนทางผลผลิตที่ได้ก็ส่งให้สวนอาหารบ้านโฮม ซึ่งก็เป็นร้านอาหารที่นำอาหารอีสานพื้นถิ่นหลากหลายเมนู มายกระดับให้ทางแขกบ้านแขกเมืองได้มาลิ้มรส มีคาเฟ่โฮมสุขตั้งอยู่ใจกลางสวนเกษตรอินทรีย์ พร้อมกับมีกิจกรรมให้อาหารสัตว์ เก็บไข่ไก่อารมณ์ดี เรียนรู้วิถีการเกษตรยั่งยืน นอกจากกิจกรรมในพื้นที่ ทางเฮาก็ยังมีเครือข่ายแหล่งท่องเที่ยว ก็คือทรงศักดิ์ฟาร์มกวางและสวนองุ่น ซึ่งเป็นสวนองุ่นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์ มีองุ่นหลากหลายสายพันธุ์ไว้ท่าต้อนรับพี่น้องเกือบตลอดทั้งปี ใกล้ๆ กันก็ยังมีวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกผักกางมุ้ง ตำบลหนองตอกแป้น ก็เป็นสถานที่เรียนรู้การปลูกผักปลอดภัยไร้สารเคมี ที่สำคัญในอำเภอของเฮา ถ้าเกิดว่าพี่น้องหลงใหลในบรรยากาศ อยากสินอนพักผ่อนค้างคืน ทางเฮาก็มีรีสอร์ทไว้ท่าต้อนรับคือกัน ห้องสะอาดบรรยากาศดี เห็นวิวธรรมชาติ หรือถ้ายังบ่หนำใจ อยากสิสัมผัสบรรยากาศคักกว่านี้ ทางเฮาก็ยังมีที่พักเฮือนอีสานกลางทุ่งนา ซึ่งก็สิได้บรรยากาศเย็นสบายสไตล์ไทบ้าน สัมผัสบรรยากาศแบบเต็มๆ เลยก็ว่าได้ แวะมาเที่ยว พักผ่อน กินข้าวแซ่บๆ กับเฮาเด้อครับพี่น้อง